สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูกิฟต์ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราเจอกันบ่อยในหน้าจอของโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ช่วงนี้เป็นโรคระบาดโควิดค่ะ ต้องเรียนออนไลน์ไปสักพักหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารทศนิยมค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะหารทศนิยมโดยที่ให้ตัวหารเป็นจำนวนนับนะคะ วิธีนี้นิยมใช้กันมากแล้วก็สะดวกง่ายนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีเทคนิคลัดนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหาคำตอบนะคะ ไม่น่าเบื่อจนเกินไป วันนี้เราจะมาอยู่ที่หน้า 102 และหน้า 103 นะคะ เริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลยค่ะตอนที่เราจะไปดูนะคะว่าเอ๊ะ เราจะหารโดยที่ให้ตัวหารเป็นจำนวนนับเราจะทำได้อย่างไรนะคะ ตัวหารคือตัวไหนคะ คือจำนวนไหน ตัวหารก็คือ 1.1 1.1 นี่คือตัวหาร 16.5 นี่คือตัวตั้งนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับ ทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับ ทำยังไง 1.1 ถึงจะเป็นจำนวนนับล่ะ 1.1 ทำยังไงถึงจะเป็นจำนวนนับ คือเป็น 11 ทำยังไงถึงจะเป็น 11 คะ เรียนมาแล้วจำได้ไหมวันแรกเลย ที่เราเรียนเรื่องของทศนิยม ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่งต้องคูณด้วยอะไรเข้าไป ใช่แล้วคูณด้วย 10 เข้าไปค่ะ 1.1 คูณ 10 ได้ 11 นะคะ เราคูณ 10 เข้าไปนะ ต่อไปในเมื่อตัวหารคูณด้วย 10 ตัวตั้งก็ต้องคูณด้วย 10 เหมือนกันนะคะ ต้องคูณด้วยตัวเลขที่เหมือนกัน ค่าถึงจะเท่าเดิม ถ้านักเรียนคูณด้วยตัวเลขที่ต่างกัน โจทย์ข้อนั้นคำตอบจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ ตัวตั้งเราก็ต้องคูณด้วย 10 ก็จะได้เท่ากับ 16.5 คูณกับ 10 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 165 เราได้จำนวนใหม่ขึ้นมาแล้ว จำนวนใหม่ที่เราได้ขึ้นมาก็คือ 165 และ 11 โจทย์ใหม่ที่เราได้ แต่ค่าเท่าเดิมนะคะก็คือ 165 หารด้วย 11 มาถึงขั้นตอนนี้นักเรียนสามารถหารได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 16.5 หารด้วย 1.1 จะมีค่าเท่ากันเลยกับ 165 หารด้วย 11 นะคะ เราก็นำตัวนี้ไปตั้งหารเลย ก็จะได้คำตอบออกมา มาดูตัวอย่างที่2นะคะ 1.08 หารด้วย 0.6 1.08 หารด้วย 0.6 ตัวหารของเราก็คือ 0.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ตัวตั้งของเราคือ 1.08 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เรายึดที่ตัวหารค่ะ ยึดที่ตัวหารก็คือ 0.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณด้วยอะไรคะ ต้องการให้เป็นจำนวนเต็มต้องคูณด้วย 10 ใช่แล้วค่ะ คูณด้วย 10 จะได้เท่ากับ 6 ตัวหารคูณด้วย 10 ตัวตั้งก็ต้องคูณด้วย 10 ถึงแม้ว่าตัวตั้งจะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ตาม แต่ว่าเป็นเราต้องคล้อยตามตัวหารนะคะ เราต้องคูณด้วย 10 นั่นคือ 1.08 คูณ 10 เมื่อคูณ 10 เราได้เท่ากับเท่าไหร่คะ คูณ 10 แล้วจะได้เท่ากับ 10.8 คูณ 10 ทศนิยมจะเลื่อน 1 ตำแหน่ง คูณ 100 ทศนิยมจะเลื่อน 2 ตำแหน่ง คูณ 1,000 ทศนิยมจะเลื่อน 3 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้โจทย์ใหม่ขึ้นมานะคะ เท่ากับเท่าไหร่ 10.8 หารด้วย 6 ถึงขั้นตอนนี้นักเรียนก็สามารถทำได้นะคะ และมันก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ คุณครูครับ ผมไม่อยากคูณ 10 คูณ 100 คูณ 1000 มันเสียเวลากว่าที่เราจะได้ไปตั้งหาร โอ้โห ใช้เวลานานมาก ขอใช้วิธีลัดได้ไหม ได้ วันนี้ครูมีวิธีลัดมาบอกนะคะ แต่กติกาก็คือนักเรียนจะต้องยึดที่ตัวหารเป็นหลักนะ ให้ยึดที่ตัวหารเป็นหลักนะคะ ดูที่ตัวหารก่อน เราค่อยไปดูตัวตั้ง วิธีลัดคือยังไง เราอยากให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม ข้อ 1 อยากให้ตัวหารเป็น 11 นั่นหมายความว่าจุดจะต้องมาอยู่หลังเลข 1 ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันเลื่อนกี่ครั้งล่ะ จุดเลื่อนไปทางขวา กี่ครั้ง 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นตัวตั้งก็เลื่อนเหมือนกันค่ะ เมื่อตัวตั้งเลื่อนแล้ว ตัวตั้งก็จะเป็น 165 นักเรียนก็จะได้โจทย์ใหม่ขึ้นมาก็คือ 165 หารด้วย 11 นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ดูที่ตัวหารเป็นหลักเหมือนกันค่ะ ตัวหารของเราคือเลข 0.6 อยากได้เป็น 6 ค่ะคุณครู ทำไงดีคะ เลื่อนมาครั้งหนึ่ง เมื่อเลื่อนมาครั้งหนึ่งแล้ว แสดงว่าตัวตั้งก็ต้องเลื่อนมาครั้งหนึ่งเหมือนกัน ฟิวได้แล้วตัวเลขใหม่ก็คือเท่าไหร่คะ 10.8 หารด้วย 6 ง่ายขึ้นไหมคะอ่ะต่อไป ข้อที่ 3 จุดทศนิยมเลื่อนมากี่ตำแหน่งดี2ตำแหน่งถึงจะเป็น14ใช่ไหม เลื่อนมา2ตำแหน่งเป็น14แล้ว ต่อไปตัวตั้งก็ต้องเลื่อน2ตำแหน่งค่ะ1 2พอเลื่อน2ตำแหน่งแล้วก็จะเป็นเท่าไหร่คะ49เห็นไหมง่ายขึ้นนะคะต่อมาค่ะ ตัวหารคือ 0.16 อยากได้เป็น16อ่ะ1 2เลื่อนกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งใช่ไหมคะข้างหน้าก็เลื่อน2ตำแหน่งค่ะ1 2เพราะฉะนั้นจุดทศนิยมของตัวตั้งก็จะมาอยู่ที่ 89.6 ตัวหารก็คือ16เห็นไหมคะง่ายขึ้น วันนี้นะคะครูขออนุญาตใช้วิธีการเลื่อนจุดนะคะไปใช้ในการหาผลลัพธ์เพื่อนักเรียนจะได้ฝึกคิดคำนวณให้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะไปเริ่มกันที่ข้อ1กันเลยค่ะ เริ่มกันที่ข้อ1กันเลยค่ะสำหรับข้อที่1นี้นะคะ เมื่อสักครู่นะคะคุณครูได้เกริ่นนำไปแล้วแหละว่า ตัวหารเป็นจำนวนเต็มเราทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปอย่างรวดเร็วเลย 16.5 หารด้วย 1.1 นะคะเลื่อนเลยค่ะขออนุญาตนะคะเลื่อนเลย1ตำแหน่ง1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นจำนวนที่เราได้ขึ้นมาใหม่ก็คือ165 หารด้วย11ค่ะ แล้วเราก็นำจำนวนนี้ละค่ะมาตั้งหารปกติเลยนะคะ165 หารด้วย 11 หารจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมค่ะซ้ายมาขวาเหมือนเดิมนะ11 1เป็น11ค่ะ ลบกัน16ลบ11เหลือเท่ากับ5ต่อไปทำยังไงอ่ะ ดึง5ลงมานะคะ เป็น55เอา11มาหาร55 11 5เป็น55ค่ะ ลบกันเหลือ0อ้าวข้อนี้ลงตัวนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบ15นั่นเองค่ะ เป็นไงคะง่ายไหมคะโอเคง่ายมากต่อไปที่ข้อที่2เลยค่ะ ข้อที่2นะคะ 1.08 หารด้วย6ค่ะเลื่อนกี่ตำแหน่งดูที่ตัวหารเป็นหลักค่ะ 0.6 1 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราเลื่อน1ตำแหน่งค่ะ พอเลื่อน1ตำแหน่งแล้วเราก็จะได้จำนวนใหม่ขึ้นมาก็คือ 10.8 หารด้วย6นะคะเราก็นำจำนวนนี้มาตั้งหารกันเลยนะคะ 10.8 หารด้วยเท่าไหร่คะ 6 ซ้ายไปขวา 6 คูณอะไรได้เท่ากับ 10 เอา 6 ไปหาร 10 6 คูณอะไรได้เท่ากับ 10 6 1 เป็น 6 10 ลบ 6 เหลือ 4 ต่อไปเราจะไปหารข้ามไปที่จุดทศนิยมค่ะ ใส่จุดเติมเลข 8 เข้าไป ให้นักเรียนคิดว่าตัวที่เราจะไปหารตัวเนี้ยคือ 48 คิดง่ายๆ 48 6 คูณอะไรได้ 48 เอา 6 เนี่ยมาหาร 48 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 6 8 เป็น 48 เติมจุดเข้าไปนะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ลบกันเหลือ 0 ค่ะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแล้ว ตอบ 1.8 นั่นเอง ง่ายมากค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 0.49 หารด้วย 0.14 เลื่อนค่ะ 1 2 1 2 นะคะ ได้เท่ากับ 49 หารด้วย 14 ค่ะ ตั้งหารเลย 49 เป็นตัวตั้ง 14 เป็นตัวหารค่ะ 14 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่คะ 4 คูณ 3 3 คูณ 4 ได้ 12 ทด 1 3 คูณ 1 ได้ 3 บวกตัวทด 1 เป็น 4 ค่ะ หลังจากนั้นลบกันเหลือ 7 อ้าว ยังไม่ลงตัว ทำยังไงดี ใส่จุดเติม 0 เข้าไปค่ะ เมื่อใส่จุดเติม 0 เข้าไปแล้วหารต่อนะคะ เป็นทศนิยมใส่ 0 ลงมา 0 ตัวนี้นะคะ เราดึงลงมาจากตรงนี้ มองง่ายๆ 70 70 70 14 คูณอะไรได้ 70 เอา 14 มาหาร 70 ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 5 5 4 20 ค่ะ 5 1 เป็น 5 กับตัวทดเป็น 7 ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วคือเท่าไหร่คะคำตอบเราอยู่ด้านบนนะ 3.5 นั่นเอง 3 ข้อ 3 ข้อผ่านไปแล้วนะ โอเคนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ อย่าลืมนะคะทำข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 8 ด้วยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครู Khun Nuttakan ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ